สี่รองเท้าของปลอมสุดยอดฮิตที่ทาง ไนกี้ ไม่ได้ผลิตขึ้นมานะครับ เป็นรองเท้าของปลอมที่ทำขึ้นมาเองนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม สวัสดีครับ ก็อยู่กับการคนเดิมนะครับ คู่แรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าตัวนี้นะครับ เห็นไหมตัวซ้ายบนนะครับ จะเป็นตัว Dunk Low Panda นะครับ ถามว่าเอ่อเอ้า Dunk Low Panda ก็มีผลิตจริงนี่ แต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่น เอส บี นะครับ เอส บี Dunk Low นะครับ สีขาวดำแพนด้าจะไม่มีผลิตจริงนะครับ จะมีเฉพาะของปลอมที่ทำขึ้นมาเองเท่านั้นนะครับผม คู่ต่อไปนะครับจะเป็นคู่นู้นขวาบนนะครับ จะเป็นรุ่น Air Jordan หนึ่ง Low Black White Panda นั่นเอง ของแท้ยังไม่มีตัว Low นะครับผม จะมีแต่เป็นตัวที่เป็นเป็นเอ่อเป็นเหมือนผ้านะครับ แต่ตัวที่เป็นเลโทสีขาวดำที่เหมือนแพนด้าเลยทาง Nike ยังไม่ได้ผลิตขึ้นมาแบบจริงๆนะครับ จะมีแค่ของปลอมเท่านั้น คู่ที่สามครับนะครับ จะเป็นเอ่อ Air Jordan หนึ่ง นะครับ Off White และ X กับ Parra อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งของแท้ไม่มีผลิตจริงนะครับ จะมีแค่ของปลอมเท่านั้นนะครับ ก็คือเอ่อ Off White แล้วยังไป X กับ Parra อีก โอ้โห ปวดหัวเลย <laughs> นะครับ เอาคู่ต่อไปนะครับ และอ่าคู่สุดท้ายแล้วกันนะครับ ก็ Air Jordan หนึ่ง X Off White Louis Vuitton นะครับผม โอ้โห บอกเลยถ้าผลิตขึ้นมาจริงๆ นี่คือแบบราคาคงจะเป็นล้านนะครับ อือคืออ่าจะบอกว่าสวยดีไหม เออ มันอาจจะสวยสำหรับบางคน แต่สำหรับผมมันมันดูยังไงไม่รู้นะครับ แต่ของแท้ไม่ได้ผลิตขึ้นมาจริงๆนะ Off White นะครับ จะมีแค่เอ่อเป็นตัว Chicago ยู เอ็น ซี นะครับ และเป็นตัวเอ่อ เอ็น อาร์ จี ที่เป็นสีขาวล้วน ตอนนี้มีแค่นี้เท่านั้นนะสำหรับตัว Off White Parra กับ Louis Vuitton ที่ทำกับ Off White ด้วยยังไม่มีนะครับ